Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดค่ะกับนักแสดงนะคะซีรีส์นับสิบจะจูบแล้วก็รักมันมหาศาลค่ะจะมาพูดถึงเรื่องรูปร่างค่ะ ว่าเขาเนี่ยมีกล้ามหรือเปล่าและเคยหนักสุดเท่าไหร่และผอมสุดเท่าไหร่และอยากจะออกกำลังกายโดยการยกก๊อฟแก๊ปหรือเปล่าเฮ้ยชอบมากเลยเทผู้ชายต้องไปตามสัมภาษณ์กันเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ไหนเนี่ยผู้ชายมันนี่แล้วหิว
แม่แม่นะเรื่องโพในถนัดนักเชียวล่ะถ้าอย่างนั้นเลี้ยวไปส่องหุ่นแซ่บๆของสามหนุ่มขาวกันดีกว่าเริ่มจากหนุ่มอัพกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะน้องอาร์ต
สวัสดีคร
วันันี้เราจะมาคุยกันเรื่องรูปร่าง
บ รูปร่าง
รูปร่างคุณดีไหมคะ
ไม่ดีครับ
ไม่เชื่อถอดโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
ก็จะ
โอ้ย
เยอะ
อย่าอย่าบ้าจี้ ต้องถามก่อนว่าน้ำหนักเราเนี่ยที่เยอะที่สุดอะน้ำหนักเท่าไหร่
อุ้ยเคยเยอะสุดเลยเหรอแปดสิบครับ
ว้ายจริงเหรอเคยอวบขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ แปดสิบเออใช่ครับ
ก็คือทานเยอะ
ความจริงก็เป็นคนอ้วนตั้งแต่เด็กนะก็ก็เป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งคือผมเป็นลูกคนเดียวเวลากินข้าวเด็กเขาก็จะบอกให้กินให้หมดจานอาม่าเห็นเรากินเยอะๆอ่ะเขามีความสุขเราก็เลยอยากกินเยอะๆให้เขาอะไรเงี้ย
มีความสุข ก็เลยอวบเลย
ใช่ครับ
หน้าฟัดตั้งแต่เด็กเลย
อืม
<laughs> แล้วทำไมถึงกลับมาผอมได้
พอเราเริ่มเข้ามาในวงการเราก็เริ่มดูแลตัวเองเคยเล่นบาสเป็นนักกีฬาที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ค่อยๆผอมลงมา
ตอนนี้แสดงว่าอยู่ตัวหรือยังคะรูปร่าง
นี่ก็ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วครับผม
พูดถึงหุ่นตัวเองไปแล้วก็ต้องพูดถึงหุ่นสาวๆในสเปคบ้าง
ครับผม ความจริงไม่ไม่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยอะคือผมขอแค่คนที่เข้าใจกันแล้วกันก็โอเค
แหมกำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่พอดีพักสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าจะพาไปส่องหุ่นแซ่บๆของหนุ่มๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาส่องหุ่นแซ่บของสองนักแสดงหนุ่มกันต่อระหว่างหุ่นของหนุ่มซูกัสและคุณน้องแก้วล่ะใครจะหุ่นแซ่บกว่ากันล่ะตามคุณน้องก๊อบแก๊ปไปเมาส์กันเลยครับ
โอ้โหหนุ่มหล่อนะคะวันนี้ยืนข้างก๊อฟแก๊ปค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรูปร่าง
ครับผม
คุณพร้อมใช้ดิฉันได้ล้วงลึกไหมคะ
ได้ได้ได้เลยครับเชิญครับยินดีฮะ
<laughs> ต้องถามนิดนึงพอใจในรูปร่างตัวเองไหม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าผมผอมไป
อืม
จริงๆอยากจะเพิ่มน้ำหนักมากกว่านี้แต่ว่าช่วงเอ่อที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่ต้องกักตัว
ค่ะ อ่า
ก็สถานที่แบบว่าฟิตเนสยิมต่างๆก็ปิด
ค่ะ ปิด
ก็เลยจะเล่นไม่ค่อยได้
มาซิทอัพบนตัวพี่ก็ได้นะ
อุ๊ย
<laughs> เคยแบบหนักสุดเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณหกสิบแปดมั้งครับแต่ว่าตอนนี้ก็ผอมไปหน่อย
ตอนนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณหกสิบสี่ได้
นี่จริงเหรอ
หายไปหลายโล
แล้วสเปคสาวล่ะเราชอบคนหุ่นดีหรือว่าคนอวบอั่นล่ะคะ
ครับ หุ่นดีก็ได้จริงๆแล้วเราไม่ได้โฟกัสที่หุ่นมากกว่าอยากได้คนที่แบบคุยกันแล้วเข้าใจ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าเออ เราไม่ว่างนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> นี่เราต้องมาฝากค่ะฝากละคร
ก็ฝากติดตาม Golden Blood นะครับรักมันมหาศาลนะครับทางช่องสามนะครับ
น้องก้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณรูปร่างดีขนาดนี้คุณเป็นนักกีฬาหรือเปล่าคะ
อันนี้รูปร่างดีแล้วเหรอฮะ
ดีแล้วตามในไอจีเห็นถอดเสื้อตลอดเลย
ก็เมื่อก่อนเคยออกกำลังกายหนักนิดนึงเล่นเวทแล้วก็เตะฟุตบอล
แล้วยกน้ำหนักได้ไหมไหวไหมยกพี่ได้ไหมอ่ะ
น่าจะพอไหวน่าจะพอไหวฮะ
สมมติพี่เป็นลูกบอลจะเตะพี่ท่าไหนดีคะ
เตะท่ามาตรฐานเลยฮะ
ช่วงโควิดไม่ได้ออกกำลังกายเลยเราใช้วิธีไหนคะออกกำลังกายเวลาอยู่ที่บ้าน
คุมอาหารฮะอยู่ในห้องก็ปกติก็ใช้น้ำหนักตัวเองในการเล่นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คุมแตกนะฮะรู้สึกออกแก้มออกเหนียงมา
หลังไมค์จุ๊บทีได้ไหม
ได้ครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ